สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ปานก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องtitaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า ในรายการ Day Day Up ของวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา หวังอี้ป๋อได้พาเพื่อนๆในรายการ Street Dance มาเป็นแขกรับเชิญในครั้งนี้ มีบูบู หยางข่าย และเฉินหยานเจิ้น หานเกอได้ถามหวังอี้ป๋อว่า คุณรู้สึกอย่างไรในวันนี้ อี้ป๋อตอบว่า ผมดูทอล์กโชว์ก็จริง แม้ว่าผมจะชอบหลีเฉียฉิน เหล่าซือ ตลกมากครับ แต่ในครั้งนี้ ผมต้องตัดความรู้สึกนี้ออกไป เราออกมาสู้กันนะครับ หานเกอได้บอกว่า หวังอี้ป๋อพูดได้ดีมาก หลังจากนั้นหานเกอก็ได้ให้อี้ป๋อพูดถึงเพื่อนๆ ทีมสตรีทแดนซ์ที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ อี้ป๋อได้พูดถึงหยางข่ายว่า ทุกช่วงเวลาของเขาที่เราเห็น เป็นแค่ผลงานระดับสูงบางส่วน ตัวอย่างเช่น มีช่วงหนึ่ง เขาเต้นในสตรีทแดนซ์บนโต๊ะกลม เขามีเทคนิคการเต้นที่ดีมากๆ ซึ่งในภาพวิดีโอเป็นภาพของหยางข่ายกำลังเต้น ใช้มือทั้งสองข้างตั้งไว้กับพื้นบนโต๊ะกลมที่เป็นไม้หนา แล้วยกขาขึ้นทั้งสองข้าง แล้วหมุนไปมาหลายๆรอบ อย่างคล่องแคล่วและชำนาญมาก อี้ป๋อได้พูดต่อว่า จากนั้นก็มาที่สเตจน้ำ เป็นการเต้นในพื้นที่มีน้ำและมันลื่นมากๆ มีน้ำเต็มไปหมด ทำให้เล่นได้ยากมากๆ แต่เขาก็ทำได้ดีมากๆ ทุกครั้งที่ได้ลองกับสิ่งใหม่ๆ เขาสามารถทำได้ดี อี้ป๋อได้พูดถึงบูบูว่า บูบูเป็นนักเต้นที่มีชื่อเสียงในฝรั่งเศส มีจิตวิญญาณนักเต้นแบบฟรีสไตล์ เป็นนักเต้นสตรีทแดนซ์ระดับประเทศ เป็นการจับคู่ที่ดีมาก และเป็นแชมป์มาแล้วมากมาย ต้าจ้างเหวยได้พูดว่า เขาเป็นเทพแห่งสตรีทแดนซ์ฟรีสไตล์ พระเจ้า อี้ป๋อพูดต่อว่า ในความรู้สึกของผม ภารกิจสำหรับเขา บางอย่างการควบคุมของเขาได้มีการเคลื่อนไหวที่ดีมากๆ นอกจากนี้ยังมีเทคนิคที่เป็นข้อบังคับมากมายในตัวเขา และอี้ป๋อได้พูดถึงเฉินหยันเจิ้นว่า เขาทั้งสองคนทำงานร่วมกันและได้รักกัน เขาคือเฉินหยันเจิ้น น้องหมายถึงบูบูกับเฉินหยันเจิ้นเป็นแฟนกันนะคะ น้องพูดเสร็จก็ยิ้มแบบอายๆ ต้าจ้างเหวยได้พูดว่า คุณรักกันได้อย่างไร ใช่ นั่นหมายความว่า ตอนนี้บูบูอายหนักมาก โดนพี่ๆแซวใหญ่เลย หลังจากนั้นทุกคนก็พากันแซวเรื่องนี้กันใหญ่เลยนะคะ หานเกอได้ให้เพื่อนๆพูดถึงอี้ป๋อ และแล้วความลับก็เปิดเผย หยางข่ายได้พูดว่า อี้ป๋อเขาเป็นหัวหน้าทีมของกลุ่มพวกเรา ผมคิดว่าเขาเป็นนักเต้นที่มีความสามารถมาก และเขายังเป็นคนที่มีความสามารถในหลายๆด้านอีกด้วย เวลาเขาเต้นดูดีมากๆครับ ตอนที่อยู่ในทีมเขาได้ให้ของพวกเราหลายอย่าง ทุกคนทำท่าตกใจหมดเลย หานเกอตะโกนออกมาว่า หา พิธีกรหญิงถามว่าให้อะไรคะ น้องก็ยิ้มแบบอายๆ หยางข่ายได้มองหน้าอี้ป๋อแล้วพูดว่า ปกติเขาไม่ค่อยพูดครับ แต่เขาก็แสดงความรู้สึกที่ดีกับพวกเรา แล้วก็หันไปมองหน้าอี้ป๋ออีกที แล้วตอบว่า โดยใช้สิ่งของครับ หานเกอได้พูดว่า โดยใช้สิ่งของเหรอ อี้ป๋อก็ยิ้มแบบอายๆอีก หลังจากนั้นทุกคนก็หัวเราะกันลั่นเวทีไปเลย พิธีกรหญิงถามว่าใช้สิ่งของเหรอ หานเกอได้พูดต่อว่า เขาใช้สิ่งของผูกมัดพวกนายไว้ หยางข่ายบอกว่าไม่ครับ คือแบบนี้ครับ หานเกอได้พูดต่อว่า เขาได้ทำให้พวกนายรู้สึกว่า พวกนายได้อยู่ในกำมือของเขาแล้ว ตอนนี้น้องยิ้มใหญ่เลยค่ะ โดนแซวหนักมาก หยางข่ายตอบว่า ใช่ครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมประทับใจเขามากๆ ตอนเต้นในสเตจน้ำที่อันตรายมากๆ ผมได้ลองใช้ถุงมือ พอใช้ไปสักพักแล้วเกิดความผิดพลาด เขาเดินมาหาผม เอาถุงมือของเขามาให้ผม เขาเป็นหัวหน้าทีมก็ยุ่งมากอยู่แล้ว เขายังใส่ใจผมได้ดีขนาดนี้ เขาเป็นหัวหน้าทีมที่เป็นห่วงทุกคนจริงๆ เวลาเขาขึ้นเวที เขาจะบอกให้พวกเราสู้ให้เต็มที่ เราต้องชนะให้ได้ เขากระตุ้นทีมงานได้ดีมากๆครับ หานเกอได้พูดต่อว่า แสดงว่าถ้าพวกนายชนะ เขาจะให้ของเพิ่มเป็นรางวัลใช่ไหม หยางข่ายตอบว่า ใช่ครับ และบูบูได้พูดถึงอี้ป๋อว่า ผมมีความสุขมากครับที่ได้รู้จักเขา ประสิทธิภาพการเต้นและทักษะด้านอื่นๆของเขายอดเยี่ยมมากครับ เขารักการเต้น เขาเคยพูดว่าเขาเต้นไม่เก่ง แต่ในสายตาของผม เขาเก่งและมีความสามารถมากครับ หลังจากนั้นหานเกอก็ได้ให้อี้ป๋อ หยางข่าย และบูบู battle กัน น่าดูมากๆค่ะ แต่ละคนเต้นเก่งมาก หลังจากเต้นเสร็จหานเกอก็ได้ให้หลีเฉียฉินเหล่าซือพูดถึงอี้ป๋อ เหล่าซือได้พูดถึงอี้ป๋อว่า ก่อนหน้านี้ฉันเคยได้ยินมาว่า หัวของเฟิงเก๋อใหญ่กว่าหัวของอี้ป๋อสองเท่า แน่นอนฉันบอกได้เลยว่าหวังอี้ป๋อหัวของเขาเล็กมากๆ มันเล็กเกินไปแล้ว และในวันนี้ฉันได้มาที่นี่ ฉันจึงอยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่า หัวของหวังอี้ป๋อนั้นเล็กมากจริงๆ ค่ะ ก่อนหน้านี้แอ็กแมงโก้เคยโพสต์แซวน้องกับเฟิงเก๋อตอนที่น้องได้รับรางวัลทูตส่งเสริมการจราจรหูหนาน สำหรับคนที่อยากดูแบบเต็มๆ ก็สามารถติดตามได้ทางช่อง เอ็ม จี ที วี ก็มีซับไทยให้ดูเหมือนกันนะคะ อาจจะล่าช้า สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะ สำหรับซีรีส์นางโจร ตอนนี้ได้รับใบอนุญาตให้มีการออกอากาศได้แล้วค่ะ ซึ่งนำแสดงโดยหวังอี้ป๋อและเจ้าลี่อิง เราก็รอประกาศอย่างเป็นทางการต่อไปนะคะ ว่าจะออกอากาศตอนไหน ใบอนุญาตได้ออกมาในวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ในด้านของเซียวจ้าน ตอนนี้ก็ได้มีการอัปเดตล่าสุดว่า ซีรีส์เรื่องจอมยุทธ์ภูตถังซาน ได้รับใบอนุญาตให้ออกอากาศได้แล้วนะคะ ในวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมา นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและเสวียนอี่ ซึ่งได้ถ่ายทำมาแล้ว เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีกับ สี่ เดือน ในที่สุดถังซานของเราก็จะได้ออกอากาศจริงๆแล้วนะคะ รอการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง จะออกอากาศทางช่อง วี ที วี ค่ะ ตอนนี้ก็แว่วๆมาว่าจะได้ออกอากาศในปลายปีนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีทั้งหมด สี่สิบ ตอน ตอนนี้พี่ปานดีใจมากๆค่ะ ดีใจที่จะได้เห็นผลงานของน้อง จะได้ออกอากาศแล้ว และตอนนี้ account ของเซียวจ้านสตูดิโอในเว่ยป๋อได้มียอดคนติดตามถึง เจ็ด ล้านคนแล้วค่ะ พี่ปานก็ขอแสดงความดีใจกับน้องด้วยนะคะ และแอ็กแมงโก้ได้อัปเดตว่า เซียวจ้านได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมแห่งเอเชียในปี สองพันยี่สิบ และเขายังได้รับรางวัลในปี สองพันสิบเก้า อีกด้วย ก่อนหน้านี้ ดาราศิลปินญี่ปุ่นและเกาหลี ได้จัดอยู่ในอันดับต้นๆมาตลอด ปัจจุบันเซียวจ้านกลายเป็นหนึ่งในนักแสดงจีน เพียงไม่กี่คนที่ได้รับรางวัลในเอเชีย และมีอัตราการแสดงการโหวตของแฟนคลับของชาวจีน เพียง หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คะแนนการโหวตที่เหลืออีก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้มาจากประเทศอื่นๆ แสดงให้เห็นว่าเสน่ห์ของผลผลิตทางวัฒนธรรมมีไว้สำหรับเซียวจ้านเท่านั้น ค่ะ ช่วงนี้ก็มีแต่ข่าวดีๆของน้องเข้ามาเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้น้องก็ได้ออกไปทำงานแต่เช้า ตามปกตินะคะ และพี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ